แถวยาวๆเลยพี่น้อง คุยแบบ อันนี้เลยพี่น้องนี่นี่ คุยละลายเลย อืม กับสบายดี สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้องปายหมดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอ่า เดือนสาวเซโนอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ เห็นแต่งตัวแบบนี้ใส่ชุดแบบนี้ก็ อ่าทุกคน อาจสิฮู้ดีว่าสาวเดือนนี่อ่า สิมาเฮ็ดหยัง อยู่ไสเนาะตอนนี้เนาะตอนนี้ก็สาวเดือนก็อยู่นาเนาะพี่น้อง กำลังสิลงไปอ่าเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย ทางมือวานนี่บ่ได้เกี่ยวจักดีเนาะพี่น้องมีแต่มัดกับขน ขนกะอ่าเราจะใส่อ่า ล้อบรรทุกเอาพี่น้องเพราะรถไถเราบ่มีเราต้องใช้ล้อเอาเนาะเดี๋ยวถ้ามื้อนี้ได้ขนนี่สาวเดือนสิถ่ายให้เบิ่งบางทีก็มื้ออื่นพี่น้องสิได้ขนเพราะมื้อนี้มันบ่มีข้าวสิขนเลยพี่น้องเอ้ยมีแต่ตัดเริ่มตัดใหม่เนาะสาวเดือนก็สิไปเกี่ยว ก็มีผู้อ่าตัดเอาแน่ใส่เครื่องตัดหญ้าตัดเอาแล้วก็ สาวเดือนนี่สิเกี่ยวแถวแคมคันเนาะพี่น้องเพราะอยากมีหญ้าหลายหลายเนาะก็เลยอ่า ตัดค่อนข้างที่จะยากแน่พี่น้องเลยไปเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมกันเด้อพี่น้องเด้อว่าการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาของสาวเดือนนี้สิแตกต่างกับอ่าคนอื่นหรือบ่เนาะพี่น้องหรือว่า แบบเดียวกันเนาะก็ไปหาไปชมเบิ่งนำกันพี่น้องเลย บ่เว้าหลายยายห่างเนาะพี่น้องตอนนี้มันก็สิสวยแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสาวเดือนสิถ่ายอัปเดตให้เบิ่งแต่ อ่าลำบอนลำบอนเนาะพี่น้องแล้วก็สาวเดือนเกี่ยวฮอดไสมื้อนี้ แล้วก็ลงถ่ายตอนแลงเนาะพี่น้องเนาะว่า สาวเดือนนี้สิเกี่ยวฮอดไสตัดฮอดไสกับเพิ่นนี่เนาะอ่ามื้อนี้ก็มานาสองคนพี่น้องเอ้ย ทาง แม่อ้วนเพิ่นก็ อยู่หน้านั่นเนาะพี่น้องสาวเดือนก็อยู่หน้านี่เพอแยกกันอยู่พี่น้องเอ้ย พอจอยก็อยู่พุ่น เพราะว่าเขาหน้านั่นก็สุกหน้านี่ก็สุกเนาะพี่น้องทางนั้นก็ยากงัวยากควายแน่พี่น้องเอ้ย ก็เลยได้มาเกี่ยวสองคนก็ ค่อนข้างที่จะช้าแน่พี่น้องก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะจนกว่าอ่าหน้าสิแล้วพี่น้องเอ้ยไป ไปนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเตรียมพร้อมแล้วสาวเดือนก็สิเอาเกี่ยวลงไป แล้วก็เล็กสีเล็กสีอ่าใบเลื่อย เล็กสีใบเลื่อย ตัดหญ้าหรือว่าตัดข้าวอะไรพี่น้องเลย น้ำมันเนาะ ก็เอาลงน้ำคือกัน อันนี้คือน้ำพี่น้อง ก็สิเอาไป ถือไปจังซี่เลยสองข้างเลยเนาะ ไปไปเลยพี่น้องไปรุ่นน้ำกันเนาะว่าสิได้หลายได้น้อยมื้อนี้ ก็ลงมาหน้าเป็นที่ฮอดหน้าเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเลย กรุบก็คือเห็ดปวกเข่าเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> นี่สาวเดือนก็สิเกี่ยวตามแคมคันแบบนี้ นี่นี่นี่พี่น้องนี่ นี่มันมีหญ้าลายผู้สุดไปเลย ตอนนี้ก็เพิ่นกำลังตัดได้อ่าหนึ่งแถวพี่น้องเลยเดี๋ยวสาวเดือนสิถ่ายกล้องหลังให้เบิ่งเนาะ แถวที่หนึ่ง ก็สิบ่งามปานใดแถวที่หนึ่งมันใกล้คันนา แถวที่สองกำลังสิมาพี่น้อง สาวเดือนก็ยังนาสามไร่บักไงพี่น้องเอ้ยโอ้ โห คันแล้วไร่นี่ถือว่ายังภาคนั่น นี่ก็นี่นี่นี่เนาะพี่น้องก็ซ้ำนี้ได้เนาะพี่น้องก็ได้ซ้ำนี้เพราะว่าเขาก็เกี่ยวสองคนแน่ แต่ละมื้อนี่ เขากำลังสุกดีกำลังเกี่ยวม่วนซ้ำนี่ ตอนนี้สาวเดือนก็ได้เกี่ยว ห้องอา ภาคที่มีหญ้าน้ำคันนามา เกือบอาขอนครึ่งแล้วพี่น้องเลยอยากไกลๆครึ่งแล้ว นะไห้นี่ก็ใหญ่ค่อนข้างที่จะใหญ่เติบเนาะสาวเดือนดำให้นี่อ่าประมาณ สองหรือสามมื้อพุ่นเด้นี่ ตัดก็ได้หลายแถวเติบแล้วพี่น้องเลยแต่ว่าถ้ารุ่นน้ำกันว่า เพื่อค่ำนี่สิได้จักแถวหรือว่าสิแล้วบ่หรือว่าสิครึ่งหรือว่าสิได้หน่อยกว่าครึ่งเนาะพี่น้องถ้ารุ่นน้ำกัน สาวเดือนก็ได้ขึ้นมาอ่าเอาน้ำตืมอีกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าน้ำก็ กินหมดแล้ว <laughs> เพอฮ้อนแดดหลายก็เลยกินเบิดไวพี่น้องเอ้ย ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องติดตามสาวเดือนไปโดนๆเนาะพี่น้องคนอ่า ที่ติดตามใหม่ผู้ที่ติดตาม อ่าแต่ก่อนเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์สาวเดือนเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็ขึ้นมาพี่น้องขึ้นมาเอาน้ำอะไรเพราะว่า ตัดก็ได้หลายแต่ละพี่น้องเลยได้อ่าประมาณสิบแถวนี่สาวเดือนนับเบิ่งเนาะแต่สาวเดือนเกี่ยวก็อยากแล้วอยากอ่าสุดขั้นแล้วพี่น้องเลย ลงไปแล้วก็สาวเดือนก็สิไปเกี่ยวต่ออีกพี่น้อง อ่า กะคลิปนี้ก็สาวเดือนก็อยากขอเนาะขออ่าพ่อแม่ป้าป้าลุงลุงหรือว่า เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะอยากให้อ่ารับชมสาวเดือนแน่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าตอนนี้ยอดอ่าเบิ่งยอด ยอดอ่ายอดเบิ่ง ยอดไลค์ยอดอ่ายอดแชร์นี่อยากตกหลายพี่น้องเอ้ย เนื่องจากนี่ก็อ่า ยุ่งกับอ่าการเฮ็ดนาเฮ็ดนาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำให้พี่น้องเอ้ย เพื่อสิได้แต่ละเม็ดเนาะ นับตั้งแต่ อ่าตกอ่าไถนา ไถหุดนา นับตั้งแต่ อ่า ตกกล้า ตกกล้าแล้วมาใส่ปุ๋ยกล้าอีกแล้วกัน ใส่ปุ๋ยกล้าแล้วแล้วก็ หว่านกล้าลก หว่านกล้าลกกล้าใส่ฝุ่นอีกหลายแนวเลยพี่น้องเอ้ย ทั้งใส่ปุ๋ยใส่ผกใส่ฝุ่นแล้วก็ลกมาแล้วก็ไปไถดำอีกใส่ปุ๋ยอีกคั่วหญ้าคั่วตองอีกจึงได้ส่ำนี้ แล้วก็ ตกมาเกี่ยวบัดนี้อ่ะเกี่ยวแล้วก็มัดพี่น้องเอ้ย มัด เกี่ยวเลยอ่าเกี่ยวแล้วก็บ่ได้มัดเลยเด้ถ้ามันแห้งก่อนได้บัดนี้ เกี่ยวแล้วก็มัดมัดแล้วก็ขน ขนแล้วก็ เพื่อสิปั่นปั่นแล้วก็แก่เมื่ออีกใส่ขึ้นเล้าอีกพี่น้อง ค่อนข้างที่จะหลายขั้นตอนได้พี่น้องเอ้ยเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่สาวเดือนก็ยังให้อ่าพ่อแม่พี่น้องนี่รับชมสาวเดือนแน่พี่น้องเอ้ยช่วงนี้ก็บ่ได้ อ่าออกไปหาเงินเลยบ่ได้หาเงินหาคำเลยพี่น้องยุ่งอยู่แต่นำไร่นำนา ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องรับชม หรือว่าอ่าส่งแรงใจ ส่งกำลังใจให้สาวเดือนหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ได้ บางคนบ่ได้อ่า บ่ได้เฮ็ดนาก็อาศัยคนที่เฮ็ดนา อ่าได้เข้าไปขายให้กินเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> นี่ก็แดดหลายร้อนหลายพี่น้องใครแต่มีน้ำเย็นมื้อนี้มื้อใดบ่มีน้ำเย็นก็โอ้พี่น้องเอ้ยอยากไห้อยากร้องไป หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ได้ อืม คลิปนี้ก็อ่าบ่มีหยังหลายดอกพี่น้องก็อยากให้อ่าสาวเดือนก็อยากมาขอให้พ่อพี่น้องรับชม ให้สาวเดือนแหน่เพื่ออ่า อ่าให้เงิน YouTube เด้งขึ้นพอได้ซื้อน้ำหยอกน้ำเย็นกินแต่ละมื้อเนาะพี่น้องเพราะว่ามีแต่รายออกเนาะเงินคำก็ได้ <laughs> รายเข้านี่ยังบ่มีเลยช่วงเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่มีแต่ เพราะว่า แต่ละมื้อก็ต้องได้ซื้อในอยู่ในกินอีกเนาะพี่น้อง บ่ได้ซื้อข้าวแต่ได้ได้ซื้อในอยู่ในกินได้บาดนี้ อ่าแล้วก็น้ำหยอกน้ำเย็นอีกแต่ละมื้อพี่น้องได้ซื้อน้ำซื้อข้าวได้ เออได้ซื้อน้ำซื้อในอยู่ในกินข้าวบ่ได้ซื้อพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยนำเว้าหยังผิดพลาดประการใดกันเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสาวเดือนสิลงไปเกี่ยวต่อให้มันเสร็จสิ้นพี่น้องเอ้ย ก็อยากมาขออ่าพ่อแม่พี่น้องซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้ขอหยังหลายดอกเนาะก็ขอให้กดไลค์กดแชร์แล้วก็รับชม ขอเท่านี้พี่น้องเอ้ยซ้ำนี่แหละอันการขอสาวเดือนก็ได้ มามาพี่น้องมากินส้ม นั่งพักมากินน้ำแล้วก็ เห็นมะขามน้ำลายแตกพี่น้องเอ้ยก็เลยมากินส้ม เจียวปลาแดก ตัวๆเลย ตอนปลาแดก ผักกะแยงก็เก็บเอาตามอาอ้อมข้างเลยพี่น้องเลยให้นี่ผักกะแยงสิหลายเนาะ นี่ แซ่บ พักผ่อนก่อนพักกินน้ำเนาะพี่น้องแล้วก็ลุยต่ออีก อืมคุยแบบ คุยแบบ อันนี้เลยพี่น้องนี่นี่ คุยละลายเลย อืม อืมแซ่บพี่น้องอะ แจ่วปลาแดกแจ่วหวาน แต่สาวเดือนสิกินประมาณสองสามคำนะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าสาวเดือนกินก่อนแล้ว แล้วก็สิถ่ายคลิปวันนี้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง แล้วก็แยงคุยกับ เปียงมะขาม ตอนปลาแดกก็มี อืม แซ่บพี่น้องเอ้ย อืม อืม ตัวปลาแดก มีอีก เปรี้ยว แต่ว่ากินกับผักขะแยง บ่ค่อยอยากส้มเนาะ สิลดความส้มความเปรี้ยวลงอีกหน่อยหนึ่ง คำสุดท้ายก่อน มันแซ่บอยู่พี่น้องเอ้ย คำไหนก็สุดท้ายคำไหนก็สุดท้ายเนาะ บ่ยาจักเทื่อ คำนี้สุดท้ายอะไรนี่ อืม ยาอะไรพี่น้องมัน แซ่บ ไปเฮ็ดเวียกอีกก่อน เฮ็ดเวียกแล้วบัดนี้ก็ขึ้นกินข้าวเที่ยงเลย อืมแจ่วปลาแดก ขอกินน้ำก่อนพี่น้องเอ้ย นะพี่น้องไปติดตามกันเลยว่าเกี่ยวได้ซ้ำใดหอบเพียง แถวยาวๆเลยพี่น้อง นี่ สาวเดือนกับสิย่างไปกินน้ำอยู่ห่มก่อน แล้วก็กลับมาเกี่ยวอีก ประมาณนี้พี่น้องเลยนี่ แล้วก็ตัดได้ซ้ำนี่ อยากครึ่งนะพี่น้องเอ้ยอยากขอนครึ่งแล้ว คันแล้วมื้อนี้ก็คือสิดีพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นก็จึงได้มัดเบิดมื้อเนาะ นี่ วิธีการเฮ็ดนา ทำนาสาวเดือนพี่น้องเอ้ย แต่ละคนจักสิเฮ็ดแบบใดบางคนก็เกี่ยวเอามั้งเนาะ สาวเดือนก็บ่ฮู้คัก พอเห็นเขาเจ้าตัดหลายในปีนี้ เครื่องอ่าจักตัดข้าวตัดหญ้านี่ก็ได้ขายดีดีบ้านเฮา อยู่ลาวเดี๋ยวนี้นะพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าฮิตอ่าตัดส่วนหลายนะ แต่กี้อ่า ข้าว แบบมันก่อยหรือว่ามันแก่แห้งนะพี่น้องมันหลายแห้งนะ ส่วนหลายเพิ่นสิหาหากัน อ่าหาคนนะพี่น้อง อ่าเกี่ยวข้าวหน้าวานเนาะ ปีนี้บ่ค่อยเห็นปีนี้คือสิบ่มีแหละปีนี้เพราะว่า คันมันก่อยมันหยังก็มีแต่ตัดเอาส่วนหลายมันก็บ่ได้ก่อยซ้ำหั้นนะ มันก็เกี่ยวทันหั้นนะ โหได้หลายแต่บ่ได้มื้อนี้ คันคนเกี่ยวนี่โอ้ระดับ สามสี่ มื้อเลยพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นนี่ก็มัดเบิดมื้ออีกจักสิแล้วหรือบ่มื้ออื่นนี่น่าสิบ่แล้วดอกมัดก็มันหลายเกิน ระดับสองมื้อเนาะมัดนี่คนอีกเพราะว่าเราก็บ่มีรถไถอีกหั้นนะ ก็ใช้ล้อบรรทุกเอา นี่ พักผ่อนกินน้ำพี่น้องเอ้ยนั่งหน่อยนึงแล้วก็สิอ่าไปเกี่ยวต่อ ทางมื้อนี้ก็อยากลมๆแหน่สองมื้อแล้วพี่น้องเอ้ยลมมื้อก่อนหาสิเอาเอาแฮงแฮงพี่น้องเฮ็ดเวียกจนบ่อยากได้เนาะ อันนี้ก็ สิลมๆแหน่ก็พักอ่าเมื่อยไปนำแล้วก็ คอยเกี่ยวไปนำเฮ็ดไปนำพี่น้องเอ้ยเพราะว่า มันร้อนแดดมันก็บ่ไหวเนาะพี่น้อง นี่ก็ได้ครึ่งเกือบขอนครึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย เพื่อขึ้นซ้ำขึ้นนี่น่าจะครึ่งเนาะครึ่งก็ ดีพี่น้องคันครึ่งคันแล้วมื้อนี้ก็แฮงดีตืมเนาะ บ่มีบ่เนาะผู้ใหญ่ใจดีเนาะ ที่อ่าส่งกำลังใจให้สาวเดือนนี่เนาะพี่น้อง ครึ่งแล้วพี่น้องเอ้ยผู้ มื้อแลงจักแล้วบ่แล้วก็ท่าลุ้นมึงนำกันเนาะครึ่งแล้วสาวเดือนก็สิขึ้นพักผ่อนกินข้าวเที่ยงก่อน มาพี่น้องสาวเดือนสิพามามัดข้าวเนาะบัดนี้เนาะจะแจ้งบ่แจ้ง ฟ้อนตอบกับแสงแดด มัดข้าวล่มหน่อยนึง ประมาณสิบปลายพอนี่แหละพี่น้องเอ้ย แล้วก็ค้นขึ้นลาน
โอ้ยโอ้ยดึกก่อนก่อนคันมีสมพอนอนน้องอย่าจรสินไหลสาวผู้ไทย เอ่ย โอ้ยหนอน้องสาวเอ้ยเจ้าผู้จุมจูบูนาใส่งามคือแหวนคือดังดวงแหวนแก้วแย่งแล้วเปิ้นมีเป็น โอ้ยหนอน้องสาวเอ้ยพ่อให้เหลียวเห็นหน้าอยากว่าจะถามข่าวเบิ่งเด อาอยากถามข่าวน้ำถามข่าวถึง
เดือนก็ได้อาคนเข่าแล้วไปทีเรียบร้อยแล้วเนาะ สาวเดือนลืมพี่น้องเอ้ยคิดว่ามื้อนี้บ่ได้ขนแท้มีคนได้หนึ่งวันเข่าล่มอ่าบนมืออ้วนเกี่ยวมื้อนั้นน่ะ แล้วนี่สาวเดือนน่ะมามัดมามัดแล้วมาค้นขึ้นใช้ล้อหน่อยหนึง ปกติอ่าเฮาสิเกหลายๆเนาะพี่น้องเกจนสวดเนาะ อันนี้มันน้อยแล้วก็ ก็เลยอยู่ผู้เดียวได้ปกติจะอยู่สองคนก็ยังบ่อยากไปเนาะพี่น้องเนาะ ไป เดี๋ยวสาวเดือนสิไปเที่ยงหน้าก่อนแล้วก็สิลงไปเกี่ยวข้าวต่ออีกเพราะว่านี่สาวเดือนมาอ่าคนข้าวก่อนเพราะว่ายามมันค่ำก่อนหั้นนะพี่น้องอันนี้ก็มันค่ำมาใครแน่เฮาก็เมื่อเลยเพราะยามฝนตกอีกหั้นนะ ได้ยินอ่าเขาเจ้าข่าวว่าฝนสิตกฝนสิมาหั้นนะ ฝนตกห้ามข้าวนี่ก็ สองงวดแล้วพี่น้องเอ้ยแต่งวดที่สามได้ยินข่าวว่าสิมามามื้อนี้ว่ะแต่ว่าบ่เห็นก็ถือว่าโชคดีไปเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็บ่ได้อ่าถ่ายอ่าอัปเดตให้อัปเดตหน้าให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งก็ถือว่าโดนพอสมควรเนาะพี่น้องเกือบเข้าอาทิตย์หนึ่งเนาะสาวเดือนก็มาอ่าถ่ายอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะไปเดี๋ยวสาวเดือนสิไปเกี่ยวข้าวต่อก่อนเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็ว่าสิแล้วหรือบ่มื้อนี้หรือว่าบ่แล้วก็ถ้าเบิ่งอ่าถ้าลุ้นเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องอ่าพอดีเพิ่นนะเพิ่นสิตัดให้แล้วเลยพี่น้องก็ยังบ่ได้น้อยได้นี่อันที่ยังเหลือนี่ป้ามื้ออื่นจำสิมัดคือสิสามมื้อพู้นแหละจังสิแล้วพี่น้องเอ้ยมึงนี่มื้อนี้สาวเดือนก็ลอยพี่น้องเพราะว่าลอยญ้อนหยังลอยญ้อนแบบอันคือว่านี่อ่าบรรทุกข้าวหลายหนักโพดแล้วก็มันไกลเติบแน่ป๊าบพุแต่ข้าวห่มสุดปู้อันปลายแหลมห่มพู้นได้พี่น้องเอ้ยแต่อันขาตัดมานะให้บักใหญ่ถือว่าสิอ่าเสร็จสิ้นสำเร็จแล้วนะมื้อนี้เนาะเฮ็ดให้มันแล้วมื้อนี้ตัดให้มันแล้วอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องก็อ่าก็สิขอลาไปก่อนเนาะพี่น้องตัดก็ใกล้สิแล้วแล้วเนาะตอนนี้ตอนนี้ก็สิค่ำแล้วแล้วก็พอดีอ่าตัดอ่าให้นี่แล้วแล้วก็พอดีค่ำพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์สาวเดือนแน่เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเดือนให้คลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะสบายดีคลิปหน้าคลิปในพบกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ